เดี๋ยวคลิปครั้งนี้เรามาพูดถึงเรื่องปืนลมกัน เพราะว่าถ้าถ้าเป็น เป็นเพื่อนๆที่แบบว่าเพิ่งเริ่มทำงานไม้ใหม่ๆเนี่ยจะเลือกซื้อปืนปืนลมที่เราจะใช้ยิงเนี่ยไม่ถูก เพราะว่ามันมีหลายหลายประเภทหลายชนิด เราก็ต้องเลือกเลือกตามความเหมาะสมของตัวเราด้วยนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวจะบอกบอกวิธีว่าควรจะใช้ประเภทแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราดูดูลักษณะปืนลมก่อน มันก็จะมีปืนเดี่ยวปืนคู่นะครับแล้วก็แม็กที่ยิงกับ ใช้กับงานตะปูคอนกรีตก็คือยิงเข้ากับตัวปูนเลยนะครับแล้วมีทั้งปืนเล็ก ปืนเล็กที่บางคนเรียกว่าปืนยิงตรงนกก็จะเป็นกระบอกเล็กใช้ลูกเล็ก แล้วก็เป็นปืนคู่ ปืนคู่แบบปากเล็กนะครับอันนี้เป็นของคิตตัน อันนี้ก็เป็นปืนคู่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาดูทีทีละตัวนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเป็นเป็นเพื่อนๆที่แบบว่าเพิ่งเริ่มทำงานไม้เนี่ย อ่าจะมีให้ให้เลือกอยู่สองประเภท ประเภทแรกก็คือเราเรียกว่าปืนเดี่ยวนะครับปืนเดี่ยวก็คือหมายถึงว่ายิงยิงลูกแม็กเดี่ยว อ่าขนาดช่องที่ใส่นี่เราเรียกว่า เอฟ สามสิบ ก็คือใส่ลูกได้ขนาดอ่าสามสิบนะครับเบอร์ เอฟ สามสิบ อันนี้เรียกว่าปืนเดี่ยวซึ่งเราจำเป็นต้องใช้มาก เราถือว่าเป็นพระเอกเลยตัวนี้ต้องยิงบ่อยนะครับแล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นอ่าแม็กคู่ อันนี้ปืนแม็กคู่ก็คือว่าจะยิงออกมาเหมือนเป็นลูกแม็กอ่าสองตัวนี้จะใช้งานบ่อย เป็น เอฟ ห้าสิบ เนี่ยก็คือว่า มันสามารถใส่ใส่ลูกได้นะครับตั้งแต่ลูกเบอร์สิบนะครับถึงลูกเบอร์ เอฟ ห้าสิบ เห็นไหมครับว่าช่องเนี่ยมันจะแตกต่าง แตกต่างกับตัวตัวตอนแรก เอฟ สามสิบ ตัวนี้นะครับตัวนึงเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ทั้งเบอร์เล็กถึงเบอร์ห้าสิบเลยแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ทำงานเป็นอาชีพจริงๆเนี่ยอย่างอย่างพวกผมเนี่ย จะจะเลือกซื้อแยกนะครับก็คือจะเลือกซื้อ เอฟ สามสิบ เพราะอะไรเพราะว่าตัว เอฟ สามสิบ เนี่ยตัวปืนเนี่ยมันจะเบามันจะเบากว่าเพราะว่าในการทำงานพวกมืออาชีพจริงๆเนี่ยมันจะใช้งานหนักงานบ่อยงานทั้งวันเลยบางทีนะครับก็จะจับจับแล้วยิงบ่อยเพราะฉะนั้นก็ต้องการที่น้ำหนักให้น้ำหนักเบาจะได้ไม่เมื่อยมือนะครับ แต่พอเวลาที่จะประกอบงานเนี่ยเราต้องการต้องการลูกที่ยาวกว่า เอฟ สามสิบ แล้วเพราะว่ามันทะลุทะลุไม้ไม่ไม่ได้เต็มที่เราก็จะต้องซื้อ เอฟ ห้าสิบ มาอีกตัวหนึ่งแต่ว่าตัวตัวเนี้ยคือตัวแม็กคู่แม็กคู่นี่ยังไงก็ต้อง อ่าเลือกเลือกใช้นะครับมันจะมีหลายขนาดเราก็ใช้เบอร์ เวลาเราซื้อเนี่ยเราบอกเขาว่าอ่าเบอร์นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับก็คือแม็กคู่ลักษณะเบอร์ขนาดนี้ครับมันจะมีหลายหลายขนาดนะครับระวังซื้อผิด แต่ถ้าเป็นเป็นงานที่แม็กคู่ยิงโค้ง อ่าอันนี้เป็นถ้าเป็นของคินตันเนี่ยตัวเนี้ย จะเป็น อ่าแม็กคู่แม็กคู่ปากเล็กเห็นไหมครับ ปากจะเล็ก อันนี้เหมาะสำหรับการยิงยิงงานโค้งยิงที่ทำไม้โค้งอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าถ้าเรายิงปืนปืนแม็กเดี่ยวไปเนี่ย ไม้มันจะดีดออกได้แต่ถ้าเป็นแม็กคู่เบอร์ใหญ่เกินเนี่ยมันก็จะเกิดว่าเป็นแผลของไม้มากใหญ่เกินไปเราก็จะเลี่ยงมาใช้ตัวตัวนี้นะครับตัวแม็กคู่เบอร์เล็ก อ่า ให้ดูซูมดูปากปากกระบอกนะครับเปรียบเทียบกัน ระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่เห็นไหมครับ อ่าปากกระบอกจะต่างกันเยอะ นะครับ ในกรณีถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ซื้อ เอฟ สามสิบ ไว้ นะครับเพราะว่าตัวตัวนี้เราใช้บ่อย ส่วนตัวนี้เราก็ใช้ในในการที่ประกอบงาน คือถ้าเราทำงานคนเดียวเนี่ยเราใช้ปืนประกอบ เอฟ ห้าสิบ เนี่ยมันจะสะดวก แต่ถ้าทำหลายคนเนี่ยเราใช้ตะปูตอกก็ได้นะครับไม่จำเป็น แล้วเดี๋ยวเรามาดูปืนยิง ปืนที่ยิงยิงปูนนะครับ ปืนยิงปูนเนี่ยมันจะมีสองระบบ ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นนี้ นะครับ ปืนยิงปูนนี่มันมันจะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ อ่า มันจะมีจะมีสองอย่างถ้าเป็นรุ่นเนี่ยมันจะใช้เป็นใช้กับลูกลูกดำนะครับลูกคอนกรีตดำ มันสามารถยิงสองระบบได้ก็คือใช้กับงานไม้ก็ได้ก็คือใช้แทนแบบตัว เอฟ ห้าสิบ นี้ก็ได้ แต่แต่ผมอ่าอยากแนะนำให้ถ้าเราจะยิงปูเนี่ยเราซื้อปืนแบบที่เจาะจงเลยนะครับ เจาะจงที่จะใช้กับตัว ตัวยิงปูนเลยก็คือตัวนี้ อ่าตัวลูกมันเนี่ยจะเป็นตัว ที เขาเรียกลูกตัว ที เห็นไหมครับตรงหัวมันเนี่ย เพราะตัวเนี้ยมันจะล็อกล็อกไม้ได้ดีกว่าและกำลังมันจะดีกว่านะครับ อ่าเวลาที่ที่เรายิงตัวปูนเนี่ย มันจะเหมาะแต่แต่ถ้าพูดถึงรับน้ำหนักนี่มัน ใช้เกลียวปล่อยพุกไม้ดีกว่านะครับแต่ในในกรณีที่เรากุผนังอะไรพวกเนี้ยอ่าใช้อย่างเงี้ยเราจะสะดวกยิงไม้โค้งเข้าไปเลยยิงแผงเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าเวลายิงเนี่ยมันจะมี safe safe ของมันก็จะอยู่ตรงปากกระบอกเลยถ้าตราบใดที่ปากกระบอกปืนไม่กดลงไปเนี่ยลูกก็จะไม่ลั่นออกมา อันนี้อันนี้ค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้นเขาถึงทำ safe ไว้ว่าถ้าถ้าปากกระบอกกดลงไปอย่างเงี้ยอ่าถ้าอย่างเงี้ยเรายิงได้เลย ลูกจะออกนะครับแต่ถ้าปกติอย่างเงี้ยเรากดกดไงลูกก็ไม่ออก อันนี้ ลองลองลองดูนะครับว่ามันจะมีระวังซื้อผิดถามเขาก็ได้ว่าเป็นลูกที่แบบว่าเป็นหัวตัวทีสีเงินอย่างเงี้ยครับเป็นการยิงตะปูคอนกรีตตัวนี้เราใช้งานได้ดีนะครับส่วนตัวนี้บางบางท่านเรียกว่าปืนยิงกรงนกเพราะว่า มันจะมันจะเล็กเล็กกว่าตัว เอฟ สามสิบ อีก ราคากับกับแพงกว่านะครับ อย่างนี้อันนี้คือ เอฟ สามสิบ อันนี้ก็จะเล็กลงไปอีกเหมาะสำหรับยิงคิ้วที่บางๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเราใช้ใช้ตัวนี้ยิงเนี่ยคิ้วมันแตกถ้าคิ้วไม้บางๆอ่ะตัวนี้มันจะลูกมันจะเหมือนลวดเล็กๆเลยเล็กมากนะครับ อันนี้อันนี้เหมาะเหมาะสำหรับงานที่ยิงคิ้วนะครับอย่าไปใช้ยิงไม้อัด ยิงแผงยิงแผงนี่ไม่เหมาะเพราะว่าลูกมันจะเล็กมากนะครับ